นายอาร์มหรือเปล่าวะ
นั่นดี
<laughs> ไม่ใช่หรอก Elizabeth Park หรือเปล่าเนี่ย
อลิซาเบธ baby แรงมาก Elizabeth Park เป็นสวนสาธารณะอยู่กลางเมืองบูดาเปสต์
อืม Elizabeth Square
ตรงนี้จะมี ชิงช้าสวรรค์ด้วย riesenrad <laughs> แต่ว่ามันหยุดไปแล้ว เมื่อกี้มันยังหมุนอยู่เลยปิ้ว
อ้าว ชิงช้ามันพักเที่ยงหรือเปล่า
อ่า
<laughs> นี่อ๋อคนเขาไปซื้อของนั่นเลย มันเขียนว่าคัสซ่าเหมือนกันเลยอะ
เออ
นี่นะฮะ
แต่เป็นตัวเคแต่เป็นตัวซี
มีน้ำพุด้วย กี่บาทกี่บาท 6,900 บาท
โอ้แพงอยู่
ผมไม่ใช่4,900
ฮะ
เท่ากับเราไปนี่เลยเหรอ
อ๋อถ้ากับเราขึ้นที่นี่เลย
เออ
ขึ้นกระเช้า
อืมขึ้นเช้า
เนี่ยสองคน
มันก็คงต้องจ่ายสองคน แม็กซิมัมสี่คนนะครับ รอคนหรือเปล่าเหมือนรถ ตู้ เอ้าเข้าตรงไหนอ่ะ
จ่ายตังค์เลย
Hi Hello
Wichaya Thai.
โอ้มันปิดเองเลย
ว้าวมันปิดอัตโนมัติเลยเหรอไม่ใช่เขาปิดแต่ฝั่งนู้นมันก็เลยปิดด้วยกัน
อ๋อ วางของ
เออวางก่อน เฮ้ยสบาย
อืม
ยังไม่ได้เล่นอยู่เวียนนาเลยมาเล่นอยู่นี่ก่อน
เงานมันสูงไงนี่มา warm up
เออโอ้ยพ่อใหญ่เอ้าเขาแบบอ๋อ
อืมไปเลย
เขาไม่รอใครแล้วเหรอ เขาไม่รอแล้วอ่ะ
โอ้สองคนก็ไปนะ
อุ้ย ไอ้กลัว
สองคนก็ให้ขึ้น
หวาดเสียวอ่ะ
เออเสียวแต่
โอ้ยบีมันเสียวมาก โอ้ยโอ้ยจะเป็นลม
อืม เออมันไงถ่ายรูปให้เมีย โอ้ยเมียไม่กลัวหรอก เห็นมันจะกลัวมันไปเดิน กระจก กลัวเลยกลัว
โอ้ ก็อย่ามองไปข้างล่างถ้ามองไปข้างล่างเขาก็ใจหายเหมือนกันนะ
อืม
โอ้ยอุ้ยมันโยกวิรัก กระจกมันไม่โยกแบบนี้นะ เข้าบ้านเนี้ยน่ากลัวกว่ากระจกอีก
เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
เออ
อุ้ยแบบนี้มันโยก
เดี๋ยว
อุ้ยเรามาปล่อยทิ้งไว้ข้างบนว่ะ มันเอาไปข้างบน
คุ้มไหมนี่
โอ้ย สวยอ่ะดูเขาให้เราชมเมืองนะแต่เรามัวแต่นั่งกลัวนะ ห้ามกลัวห้ามกลัวป่ะ มันจุบกันไม่หยุดเลยนะ
สงสัย
จุบกันตั้งแต่ขึ้นมาแล้ว
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เอามันจะเอากันจริงด้วยวะ เอากันบนฟ้า
มันก็ยังมีอารมณ์เอากันวะ
แบบเสียว
ฮะ มันเสียวโพด
มันดูดคอ
มันก็จะเสียวโพดเลยมันไม่เห็นว่าเรามีเราอยู่นี่
มันดูดคอ นั่นน่ะดิ
มันเหมือนเอาเรามาปล่อยไว้ข้างบนนะมันไม่ได้แบบเหมือนประเทศไทยที่แบบ
หมุนไปเรื่อยๆอ่ะ
มันหมุนไปเรื่อยๆอ่ะมันเราเอาปล่อยไว้อ่ะ
แล้วมันก็เราลงไปก็คือจบรอบหามเอ้ย ประหยัดมันประหยัดได้นี่มากเลยอ่ะประหยัดพลังงานเกิน
ประหยัดพลังงาน อึ๊บออกอีกทางหนึ่ง อึ๊บ คุ้มไหมคะ
คุ้มอยู่
ประมาณ10 กว่านาทีอยู่นะ
คุ้มค่าประมาณ10 นาที
4-5 รอบปะ
4-5 รอบประมาณ4-5 รอบ
อืม อืม นี่แมงอะไร
มันก็หวาดเสียวเอ้าแมงอะไรอ่ะ
เห็นในกล้องเลยเหรอ
แมงขี้โม้ แมงโม้ ใครโม้เยอะจะไปตอมหัว
โอ้ย เราหัวเมียแหละก่อนเพื่อน
ตอมหัวเมียเมียขี้โม้ นี่พาเขาไปถ่ายรูปตรงนี้ปะ
เออ พราเตอร์สแตน
แพงนะแต่คนก็มาขึ้น
อืม
คนก็ขึ้นเต็มเลย
ขึ้นตัวมันเสียวเลย เห็นบอกคู่ข้างหลังอะเสียว
มันแบบ อันนั้นแบบอันนั้นเสียวหรืออะไร
<laughs> เสียวซีดเลยแหละ